เอาละครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Boss What the Fuck กับเช่นเคยกับเกมที่มีชื่อว่า Ground นั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมมีอุปกรณ์ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวอุปกรณ์ใหม่เดี๋ยวขอนอนก่อนสักหนึ่งตื่นแล้วตอนเช้าค่อยว่ากันมาตื่นเช้ามาแล้วเออตื่นเช้ามาปุ๊บหิวข้าวหิวน้ำเลยสวย เอาล่ะอุปกรณ์ใหม่ของผมก็คือเจ้าขวาน craft ไปยังเอ่ยผมยังไม่ได้ craft ขวานเลยนะครับผมมันต้องใช้หัวแล้วก็ spider ใช่ไหมโอเคเรามีทุกๆอย่างเลยที่เขาต้องการนั่นเองนะครับ มาครับเนี่ยแหละขวานที่ผมต้องการตั้งแต่ part นู้นนะครับสุดท้ายเราก็ได้ใช้แล้วเย้นี่ไง ขวานอันนี้นะครับผมเราก็จะใช้แทนเจ้าขวานอันนี้ไปเลยเพราะว่าอันนี้น่าจะกะโหลกนะครับผมส่วนค้อนเนี่ยจริงๆก็ craft ได้นะแต่ก็ผมยังไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับก็เลยคิดว่าอ่ะยังอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นนะแล้วก็ธนู Insect Bow นะครับบอกเลยว่าผมลองไปใช้มาแล้วนะมันก็ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการทำ damage สัตว์ได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปทำการสำรวจกันวันนี้เนี่ยผมจะอาจจะต้องออกไปบวกนิดนึงนะครับผมเพราะเรามี quest ทางซ้ายมือบนทุกคนน่าจะเห็นอยู่ก็คือ Orb Weaver นะครับก็คือฆ่าแมงมุมบ้านนั่นเองนะครับบอกเลยว่าถ้ามีชุดนี้ผมไม่กลัวเกรงอะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนนะ โอเคเรียบร้อยมาบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยมัน block damage ได้ค่อนข้างก็ก็ดีนะคือผมไม่แน่ใจกับความต่างความต่างของอันนี้เนี่ยมันมันอันนี้คือเขามันบอกว่าอ่า increase blocking นะครับก็คือน่าจะแบบเวลาเราบล็อกเนี่ยมันน่าจะ ช่วยเพิ่มค่า strength หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีผลกับสัตว์ที่มีพิษหรือไม่มีพิษนะแต่เท่าที่แบบเวลาเราออกไปไฟกับตัวอะไรแบบตัวตัวผมว่าก่อนนี้มันก็ มันก็ดูถึกดีนะเออถึกดีนะครับอาจจะวิ่งช้าไปหน่อยแต่ก็ ก็ถึกใช้ได้อยู่นะครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันไปเดี๋ยวต้องออกไปหาอะไรกินอีคลิปขวานเข้าไปครับชวบเรียบร้อยนี่ แล้วเราก็มีครับอันนี้ด้วยครับของมดนั่นเองซึ่งมันดีนะมันตีติดสตันด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะลงไปหาของกินกันก่อนก่อนที่จะไปท้องก็ต้องอิ่มนิดนึงนะ แถวๆนี้มีเจ้าตัวที่เรียกว่า นี่ไงตัวเพลี้ยที่เราต้องการ แกจะเดินไปไหนนี่แน่ได้มาหนึ่งตัวแล้วจุดไฟแล้วก็คุกนะครับผมอ่ะรอมันสุกเดี๋ยวเราไปดื่มน้ำรอครับเราก็จะไปบวกกันบริเวณข้างบ้านของผมนะตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมที่ผมสังหารเจ้า Wolf Spider ใน part ที่แล้วนู้นนะครับผมหรือ part ที่แล้ววะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมมันจะมีข้างๆอ่ะมันจะมีเรียกว่าที่หลับที่นอนของเจ้า Wolf Spider อยู่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ คือให้มันนอนหลับไปตรงนั้นแหละ คือไม่อยากไปยุ่งกับมันนะนะแต่ถ้าเกิดต้องยุ่งจริงๆก็เดี๋ยวค่อยยุ่งกับมันแล้วกันนะเอาล่ะตอนนี้อิ่มเอิบพร้อมที่จะลุยต่อไปเดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกนะครับเราต้องเดินไปบริเวณข้างบนแถวต้นโอ๊กนะครับซึ่งก่อนที่จะไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสำรวจตรงนี้ก่อนเพราะเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ย อย่าเรียกว่าเขาบอกเรียกว่าเรียกว่าข่าวกรองของ What the fuck News นะครับผมตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆอยู่เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับ ไป แล้วก็จะไปทดลองใช้กับอุปกรณ์ใหม่ก็คือขวานที่เรามีนะครับผมนี่ Insect Axe นะครับเขาบอกมันแรงใช้ได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปจัดการ Orb Weaver กันนะครับผมถ้าเราฆ่าห้าตัวสำเร็จใช่ไหมเราก็จะได้อีกแปดร้อยแต้มเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอด นี่ครับนี่คือถ้ำนอนของเจ้า Wolf Spider ใช่ปะวะ นี่ไงเรามันนอนอยู่กับที่เลยนะครับผมแล้วเราก็จะไปยุ่งกับมันเพราะว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะฮะอุ๊ยอันนี้ไงแมงมุมบ้านนะครับอันนี้ไม่เท่าไหร่ปะวะ ทำไมแกไม่มึนแล้วแกมึนมึนก็ตีเฮ้ยมาติดบั๊กครับผมเอาละผมจะโชว์แสงแกดูภาพของธนูให้ดู ยิงเข้าไปหุยเจ็บไหมเจ็บไหมผมเป็นข้อลดเป็นข้อเลยนี่ครับธนูธนูดี ธนูดี เรียบร้อยไหมอะ เรียบร้อยแบบ easy เลยเอาละครับผมได้มาหนึ่งตัวแล้วก็ได้พิษมาด้วยนะครับผมถือว่าดีเดี๋ยวเราเก็บลูกธนูก่อนชึบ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 แหมธนูเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับผมนี่ Insect Bow level สอง ไปละ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเจอแมงมุมนะครับอีกสี่ตัวเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมอยากเจอแมงมุมเพราะอยากทำ quest นะครับผมเพราะว่าเราจะได้เอาแต้มเนี่ยไปแลกทำบ้านนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรามี สี่พันสี่ร้อย ใช่ไหมแล้วทำ quest อันนี้เสร็จก็ได้อีกแปดร้อยก็จะเกิน ห้าพัน นะครับเราก็จะไปแลกทำเรียกว่าอุปกรณ์ทำบ้านมานะครับเอาล่ะบริเวณน้ำตรงนี้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนรู้หรือไม่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าทุกคนเนี่ยเล่นเยอะกว่าผมแน่ๆนะฮะ และตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีอะไรมากกว่าแหล่งน้ำเราจะลงไปดูกัน เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง ใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะเป็นถ้ำนะครับผมถ้ำใต้น้ำเดี๋ยวขอขึ้นไปหายใจก่อน ไป ฮันแน่ แกมีถ้ำใต้น้ำอุ๊ยโอ้โหมีหินใช่หินหรือเปล่า โอ้แล้วแป๊บนึงนะผมจะน็อกน้ำตายหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยแปลกๆเอ้ยมีรูมีรู เฮ้ยอย่าเพิ่งน็อกน้ำตายนะเพื่อนว่ายเร็วว่ายเร็วเข้าว่ายเร็วเข้า ว่ายเร็วอุ้ยเลือด หมดจะจมน้ำตายจะจมน้ำโอ้โหเกือบจมน้ำตายโอ้ เฮ้ย รอดมาได้แบบหวุดหวิด เรียบร้อยครับ ผมมาโผล่ที่ไหนครับเนี่ย รู้สึกจะเป็นถ้ำใต้บาดาลแล้วตรงนี้ก็มีแสงสวรรค์โผล่ผ่านมา มีใบ clover หนึ่งอันนะครับเฮ้ยเราปีนใบ clover กระโดดขึ้นไปได้ปะ อึ๊บพึบมันมันแสงจ้าอย่างเดียวอย่าบอกนะข้างในนี้มีแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวนะ ทำไมเจ้าถึงมีแค่นี้ล่ะ โอ้โหมันช่างผมก็นึกว่ามันจะมีแต้มหรือว่ามี Easter egg อะไรอยู่นะครับ แต่มันมีแค่นี้ไง ถามจริงเด้ โอ้แล้วตรงนั้นนะที่แสงสว่างผ่านมามันคือแสงจากอะไรครับเนี่ย กระโดดขึ้นไปไม่ได้ด้วยไปครับกั้นหายใจฮึบ ไป ไปเลยลูกๆกั้นหายใจนิดเดียว นิดเดียว ครึ่งหลอดแล้ว ครึ่งหลอดแล้วโอเค โอเค เรียบร้อยออกมาแล้วแสดงว่าถ้ำวันนี้ลึกลับจริงแต่ว่าไม่มีสิ่งที่เราต้องการมันเป็นถ้ำเปล่าๆนั่นเองนะครับผมเอาล่ะทุกคน วันนี้เราจะไปทำตัวห้าวๆไปแถวแถวต้นโอ๊กเพื่อที่จะไปหาแมงมุมบ้านแล้วก็ฆ่ามันทิ้งซะวันนี้เรามีธนูของดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเข้าไปตีมันก็ได้นะครับงั้น part นี้นะครับภารกิจของเราก็คือเก็บให้ได้ ห้าพัน แต้มแล้วก็เอา ห้าพัน แต้มเนี่ยไปแลกนะครับผมน่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะเราจะได้สร้างบ้านกันได้แบบชิลๆนะครับเอาล่ะเข้าสวนแมงมุมอีกหนึ่งครั้งดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีการเคลื่อนไหวของพุ่มไม้แล้วเราก็จะเข้าไปดูกันเฮ้ยนี่ไง โหตัวเบลเลอร์เลยมัน bug หรือเปล่านะครับทุกคน ใช่ปะวะ <laughs> มันเหมือนมันจะ bug ครับสองตัวเลยเอาละตัวอะไรไม่รู้แต่เราฆ่าได้ นี่แน่มัน bug กับแมลงอะไรนะแมลงแมลงลมควันนะมันคือแมลงอะไรเขาเรียกว่าแมลงอะไรไม่รู้แมลงเหม็นนะโอเคเดี๋ยวผมจะฆ่าแมงมุมก่อนเราจะได้เก็บให้ครบห้าตัวครับอุ้ย last shot last shot เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับ last shot เลย เฮ้ยเดี๋ยวผม craft ลูกธนูเพิ่มได้ไหมผมว่าเราต้องใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับเราไม่อยากเข้าไปตีใกล้ๆใช่ไหม craft ลูกธนูเพิ่มอ่าสี่สิบสามดอกไป เอาละครับสองตัวผ่านไป ตรงนี้มีอีกสองตัวเราอุ้ยสามตัวเลยเอ้ยอู้ถ้าฆ่าสามตัวนี้ครบนี่เราก็เรียกว่าปลดล็อก quest พอดีเลยนะครับผมเราสามารถฆ่าได้ไหม นี่แน่มา มันไม่มาครับมันไม่มา มันหนีผมเฉยเลยครอบครัวมันหงุดหงิดแล้วครับครอบครัวมันหงุดหงิดแล้ว ชิบหายละครอบครัวมันหงุดหงิดโอ้โหทำไมอย่างกับหนังผีโอ้โหอะไรเนี่ย มันสั่นไหวฝับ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 โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวตรงสั่นไหวเนี่ยไม่ได้น่ากลัวที่ตัวมึงเลย นี่มา นี่มาขึ้นมาไม่ได้สิ กระโดดยิง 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 <laughs> เรียบร้อยแกตัวที่สามสังเวยแน่ๆเลย มีธนูแรงแล้วมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับผมสบายไม่ต้องลงไปเปลืองแรงด้วยนี่ครับเรียบร้อยตัวที่สามผ่านไปโอ้ยตัวที่สี่ตามมามานี่เลยมาใกล้ๆกันนี้มาใกล้ๆกันนี้อุ้ยมันพ่นใยมาแหมนี่คือลานสังหารแกขึ้นมาไม่ได้แล้วสิ ดอกสุดท้าย ปิดชีพนี่ไงครับสี่ตัวผ่านไปโอ้โหแบบเร็วโอ้พอมีธนูนี้ผมบอกเลยว่าชีวิตเราอยู่ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็แมงมุมพวกนี้กลายเป็นขนมไปเลยครับบอกเลยว่ายิงแป๊บเดียวแตกยิงแป๊บเดียวแตกนะครับสบายยังเหลืออีกหนึ่งตัวและก็ตัวสุดท้าย จะอยู่ตรงไหนของเราไอ้นี่ไงตัวสุดท้ายลานประหาร มันมาอยู่ที่เดียวกันหมดเลยเรียบร้อยแก แกก็ต้องตายกันอยู่ตรงนี้แหละโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้มันมาโอ้ยตัวนี้มันมาอุ้ยอุ้ยแปลกๆเนาะเข้าในนี้ได้ไหมเฮ้ยชึบปึ๊บปึ๊บเอาเรียบร้อยแกฉันรอดฉันรอดนี่ที่เดิมที่เดิมมาที่เดิม <laughs> นี่จะพ่นใยใส่ฉันหรือไง นี่แน่ อุ้ยไอตัวนี้ไอตัวนี้มันไอตัวนี้มันฉลาดฉลาดกว่าปกติ อุ้ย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 ดูดูดูปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยตัวนี้มึงฉลาดเกินมึงฉลาดไปทำไมตัวอื่นมันดูโง่ทำไมตัวนี้มันดูฉลาดจังแกจะฉลาดแค่ไหนแกก็ต้องตายด้วยน้ำมือของฉันยิงย้อยๆนี่มานี่เลยแมงมุมวิ่งมาเร็วมา มา มา ที่เดิม ทำไมอยู่ดีๆแกก็โง่ขึ้นมาล่ะจากเมื่อกี้แกฉลาดอยู่ไม่ใช่เหรอ แกโง่ขึ้นมาเฉยเลยนะแล้วก็สุดท้ายปิดชีพตัวที่ห้าครับได้แปดร้อยแต้มเย้ เอาละครับผมสำเร็จ quest เดี๋ยวเราจะไปแลกแต้มกันนะครับผม ตัวนู้นมีอีกตัวนะแต่ก็ปล่อยมันผมขี้เกียจยุ่งกับมันละ โอเคเราเราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมั่วซั่วครับเรียกว่าเราฆ่าเพราะว่าเราจำเป็นนั่นเอง ไปครับเข้าถ้ำกัน เดี๋ยวเราจะไปแลกแต้มกับเจ้าเบิร์กก่อนนะครับผม ห้าพัน แต้มนะ ทีนี้เราก็จะได้สร้างบ้านกันแล้ว part ต่อไปจะไปถึง part สร้างบ้านกันสักทีนะครับผม เราจะได้สร้างบ้านใหม่นะครับผมไป เรา ขอแลกก่อนเลยละกันนะครับผมเรามีทั้งหมด ห้าพันสองร้อย แต้มนะครับผมซึ่งเราจะไม่อัปเกรดอะไรพวกนี้นะเราจะมาใช้กับแต้มอันนี้ครับก็คือ ไอ้พวกเกตพวกอะไรพวกนี้แหละอะจัดไป เรียบร้อยแน่ ห้าพัน ผมหายไปแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับผมว่ามันมีอะไรปลดล็อกมาใหม่อะในส่วนของการสร้างบ้าน อู้นี่ไงกำแพงนะครับผมเบอร์เรอร์เทอร์เลยเป็นประตู gate นะครับแล้วมีอะไรอีกไหม อย่าบอกว่ามีแค่นั้นเฮ้ยมันต้องมีอีกสิรู้สึกว่าจะเป็นกำแพงคล้ายๆแบบนี้ครับแต่ว่าจะดีกว่าครับมันมีไม้พาดขั้นไว้แบบเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งอะไรอย่างนี้ป่ะ น่าจะใช่นะครับผม อารมณ์กับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นหน้าต่างนะครับผมแต่เป็นหน้าต่างที่เรียกว่าแข็งแกร่งกว่าหน้าต่างอันนี้นะอ่าแต่ก็ดูสวยกว่านะครับเอาล่ะการสร้างก็จะปกติแล้วการสร้างเนี่ยก็จะเป็นแบบพวกใบไม้อย่างเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเรียกว่าใช้ทั้งใบไม้แล้วก็ขอนไม้เลยก็จะยุ่งยากขึ้นแต่ว่าสวยขึ้นแข็งแกร่งขึ้นแน่ๆนะเอาล่ะเรียบร้อยของานมันทำต่อไปเรียกว่าเราอยู่ได้ด้วยเจ้างานของเบิร์กเนี่ยแหละต่อไปก็เป็น หู quest ต่อไป kill wolf spider สามตัว <laughs> อะไรครับเนี่ย เออรับมาก่อนนะครับเผื่อวันหนึ่งแบบนึกครึ้มอะไรก็ไปล่า wolf spider กันแต่ว่ายังไม่ยุ่งกับมันนะแล้วผมก็ยังไม่ฆ่าตัวอะไรทั้งนั้นแหละเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีจำเป็นต้องเอาแต้มไปทำอะไรนะก็เดี๋ยวผมจะปิด quest ไปก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาไล่ทำเอานะครับเอาละไปเราได้อุปกรณ์สร้างบ้านเรียบร้อยแล้วนะเอาละครับผมกลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยววันรุ่งขึ้นนะครับผมจะลองไปทำการเอาขวานเลเวลสองเนี่ยไปทุบของที่ว่ามันต้องใช้ขวานเลเวลสองทุบไปอย่างเช่นแอปเปิลนะฮอทดอกอย่างเงี้ยอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้อะไรมาครับเพราะว่าผมเพิ่งปลดล็อกขวานเลเวลสองมาเองนะครับผมรวมถึงเดี๋ยวเราจะไปลองหาที่สร้างบ้านดูนะครับว่าตรงไหนเนี่ยเหมาะกับการสร้างบ้านซึ่งผมเนี่ยจริงๆแล้วผมชอบแถวๆนี้นะมันจะมีขอนไม้สวยๆอยู่นะครับก็น่าสนใจนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าสร้างบ้านใหม่อาจจะเป็นงานเยอะพอสมควรเพราะว่า เราจะต้องแบกหาม เรียกว่ากิ่งไม้เยอะแยะมากมายนะครับอาจจะต้องทิ้งบ้านหลังนี้ไปด้วยนะครับก็จะเป็นบ้านหลังที่สามของเราแล้วเอ้ยหลังที่สองดิเรียกว่าบ้านหลังแรกไม่นับแล้วกันใน part ที่หนึ่ง part ที่สองนะครับก็ว่ากันไปเอาล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยต่อกันดีกว่า เอาละครับตื่นเช้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เราจะลองไปหาพื้นที่สร้างบ้านกันแล้วก็มีชุดเกราะหมดเรียบร้อยบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันขนอะไรได้เท่าไหร่นะแต่มันน่าจะขนได้เยอะมากๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีอย่างหนึ่งจะมาแบบว่าทดลองใช้ดูก็คือไข่มดอันนี้เอาคราฟอะไรได้ครับทุกคนน่าจะรู้นะระเบิดไง บอกเลยว่าเดี๋ยวเราไปลองคราฟระเบิดกันดูนะครับผม นี่แน่ผมอย่างชอบเลย นี่ผมฟาร์มพวกนี้ก่อนเฮ้ยมันตีทีเดียวแตกเลยเหรอเฮ้ยสบายดีนะต้นยงต้นหญ้านะครับง่ายต่อการฟาร์มเยอะเลยนะไม่ต้องเปลือง stamina นะครับนี่ มาครับระเบิดปรมาณูที่เราต้องการนี่นะครับได้กี่อันน่ะสองอันใช่ไหม เพราะว่าอันนี้มันหมดนะครับโอเคที่เหลือก็จะเก็บของไว้ก่อนแล้วกันนะครับเก็บไป เอาระเบิดมาใส่มือเราไว้ทุกคน นี่แน่ ดูซิก้อนระเบิด เฮ้ยเหมือนมะพร้าวเลย <laughs> เหมือนจริงๆนะเหมือนมะพร้าวจริงๆนะผมอยากจะไประเบิดสักตัวหนึ่งอะแต่จริงๆอยากจะไประเบิดไอ้เจ้า wolf spider ในถ้ำที่มันนอนแต่เกรงว่าลูกเดียวมันคงจะไม่ตายนะครับผมแล้วก็จะทำให้เราเกิดเรื่องได้เพราะฉะนั้นเราก็คงไม่ยุ่งกับมันดีกว่าเดี๋ยวผมจะลองไปปาอะไรใส่สักอย่างนะเดี๋ยวก่อนไปผมขอไปฟาร์มฮอทดอกนี่ก่อนนะครับอยากรู้ว่าเราจะได้อะไรจากฮอทดอกอันนี้เพราะผมอยากกินมานานแล้วเห็นมันอยู่ข้างบ้านไม่เคยได้กินสักทีแม่งเอ้ยมาฟาร์มฮอทดอกนี่แน่ได้อะไรอะฮอทดอก bite อ๋ออาหารนี่หว่าทุกคนมันคืออาหารเว้ยอาหารที่มดกินน่ะแล้วเราก็อ้าวสบายเลยดิอย่างงี้ไม่ต้องหาอาหารกินอีกต่อไปครับบอกเลยกินได้เรื่อยๆเลยนะครับผมชิลๆไปเลยทีนี้มันก็จะเหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นแอปเปิลนะครับแอปเปิลนี่เราสามารถที่จะเรียกว่าตีได้ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าตีได้อะไรครับเดี๋ยวเราลองไปเดินไปดูกันต้องเดินผ่านบ้านของ Wolf Spider ด้วยนะ เอาระเบิดไปยัดมันสักลูกไหมทุกคนให้มันรู้ไปเลยว่าอะไรเป็นอะไร ดูก่อนฮะดูลาดราว ความเป็นไปได้ว่ามันอยู่ไหมเอ้ยมันนอนอยู่ที่เดิมเลยครับตรงนั้นน่ะเออเฮ้ยนี่ไงแอปเปิลใช่ไหมทุกคน น่าจะใช่นะผมจะลองตีดูสิว่ามันจะได้อะไรมาจากแอปเปิล กินได้ใช่ไหม นี่ไง สวยเลย เพิ่มค่าความหิวเออแสดงว่าถ้าเราได้ขวานมาเนี่ยทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยเลยเลยตัวตัวอะไรอยู่ข้างหน้า แมงมุมบ้านอีกแล้วโอ้ทำไมแถวนี้มันเริ่มมีแมงมุมเยอะขึ้นเรื่อยๆวะทุกคน แป๊บหนึ่งนะถ้าเราไม่ทำการทำลายใยแมงมุมหรือลูกแมงมุมมันเนี่ยมันจะมันจะมีเยอะหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เป็นการคาดการณ์นี่แหละนี่แหละแถวๆนี้เนี่ยเนี่ยผมว่ามันสร้างบ้านแล้วมันสวยดีนะมันมีแบบใบไม้เล็มๆแซมๆอย่างเงี้ย ถ้าสร้างบ้านน่าจะเฟี้ยวดีนะครับตรงนี้แล้วเป็นพื้นที่โล่งด้วยนะ คือแบบตื่นมาเห็นอะไรอยู่ใกล้ๆบ้านนี่คือเราเห็นหมดเลยนะครับผมแบบไม่ต้องแบบว่ามาลุ้นเอาว่าเฮ้ยในบ้านเรามีพงหญ้ามันมีอะไรไหมหน้าบ้านเนี่ย <laughs> น่ากลัว เออตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะผมว่าโอเคเลยแหละ เดี๋ยวผมค่อยมาทำการคิดก่อนว่าจะสร้างบ้านในรูปแบบไหนนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยก่อนที่จะลาจากไปในคลิปนี้อาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากนะครับแต่ว่าใน part นี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเก็บตกอีกหนึ่งสถานที่นะที่ผมยังไม่เคยเข้าไปคือทุกคนจำแลบด้านบนได้ไหม แลบด้านบนที่ผมเข้าไปในคลิปแรกครับในคลิปที่หกมั้งที่ผมบอกว่ามันไม่มีทางเข้าแล้วครับแล้วก็มาแก้ตัวในคลิปที่แปดนะครับว่ามันมีทางเข้านะครับส่วนคลิปนี้เป็นคลิปที่สิบนะครับมันยังมีที่ที่เข้าไปได้อีกที่นึงเว้ยแต่ผมไม่เคยเข้าไปนะครับเออเรียกว่าแลบนี้เนี่ยมันทำให้ผมนี่ต้องแก้ตัวถึงสามครั้งเลยนะครับเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาไปแลบนั้นอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับผมทุกคนจำตรงนี้ได้ไหมผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะจำได้แหละเพราะผมพามาเป็นรอบที่สามแล้วนะครับผมรอบนี้เป็นรอบที่สามของบริเวณแลบตรงนี้แล้วนะที่ผมมานะครับผมยังมีทางไปได้อีกนะครับผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าหลายๆคนรู้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าน่าจะรู้แหละเพราะว่าถ้าผมรู้เนี่ยทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละนะครับไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไปดู อีกหนึ่งประตูแลบที่มันสามารถเข้าไปได้เว้ยเรียกว่ามัน Amazing มากเลยนะครับผมซึ่งมันไปทางไหนเนี่ยน่าจะขึ้นทางนี้ปะ โอเค น่าจะไปทางนี้นะครับ นั่นไงนั่นไงประตูแลบเออเห็นไหม มีแลบซ่อนอยู่ในโพรงไม้อีกหนึ่งแลบนะครับผมที่ความ Amazing ของเกมนี้ แลบตรงนี้เนี่ยผมใช้เวลาค้นหาทางเข้านะครับผมแล้วพอผมเจอทางเข้าของแลบนู้นนะครับผมกลายเป็นว่ามันยังมีแลบตรงนี้อีกที่ผมยังไม่เคยเข้านะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูนะครับเก็บตกสถานที่นี่ไง นี่ครับนี่คือแลบที่มันซ่อนอยู่นะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูอุ๊ยอะไรเนี่ยเออนี่คืออะไรเอ่ยครับมันจะเป็นเหมือนแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับเก้าโวลต์สักอย่างนะครับผมแล้วก็เป็นเหมือนโรงงานผลิตอะไรสักอย่างนะครับผมผมอยากเล่นเนื้อเรื่องแล้วอะเพราะผมอยากรู้ว่าไอ้เกมนี้เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงทำไมเราถึงตัวเล็กลงนะครับแล้วว่าใครเป็นคนสร้างเรานั่นเองนะครับ เนี่ยมันก็จะมีแลบอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งก็ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะแค่รู้ว่าตรงนี้มันมีเหมือนเป็นแลบอยู่เท่านั้นเองนะครับก็เป็นการเก็บตกสถานที่ไปเรื่อยๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีแลบแลบนึงนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะไอไอ Hash Lab ตรงนี้เนี่ยทุกคนแลบที่มันอยู่ในโซนที่มันเป็นแก๊สน่ะมันไม่มีทางเข้านะครับแต่ผมพอไปเสาะหาจากคลิปของ YouTube ต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาใช้บั๊กในการเข้าเว้ยทุกคนซึ่งทุกคนอยากดูไหมทุกคนอยากดูว่ามันเข้าไปยังไงไหม ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ ไม่ได้อยากใช้บั๊ก เกมในการเข้านะแต่ถ้าเกิดสมมติทุกคนอยากดูเดี๋ยวผมจะไปลองหาวิธีเข้าแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าทางเข้าจริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหนนะก็เขาใช้บั๊กในการเข้ากันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราก็ ถ้าทุกคนอยากดูเดี๋ยวผมจะไปลองหาวิธีลองทำบั๊กเข้าไปแล้วกันนะครับผมถ้ามันเป็นไปได้นะแต่จริงๆก็ไม่อยากใช้บั๊กเกมนะครับผมแต่เราไม่ได้ไปโกงเกมนะแค่เข้าไปดูสถานที่ที่มันเป็นบั๊กของเกมเฉยๆนะครับก็การเก็บตกสถานที่ใน part นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย part หน้าเราจะมาสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับเรานะครับผม เอาแบบสวยๆเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมปลดล็อกทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับการสร้างบ้านแล้วนี่ก็มีของมาใหม่กำแพงสวยๆเท่ๆเลยเดี๋ยวเรามาทำกันในตอนต่อไป part นี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับกับเกม Ground นะครับช่วงหลังๆนี่ก็จะเป็นช่วงแบบเริ่มทำอะไรไปเยอะมากพอสมควรแล้วเนื้อเรื่องในเกมมันก็อาจจะค่อยๆเรียกว่าลดลงนะครับความเข้มข้นเพราะว่าตอนนี้ก็เล่นมาหลาย part แล้วนะครับอาจจะต้องรออัปเดตต่อไปนะครับให้มันมีอะไรเข้ามาใหม่สัตว์ตัวใหม่ๆเยอะๆนะครับแล้วก็เจอกันในตอนต่อไปวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับผมแป๊บหนึ่งลืมไปว่าผม craft ระเบิดมายังไม่ได้โชว์แสงยานุภาพของระเบิดเลยมีอยู่สองลูกเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเราต้องมาลองกันนิดนึงครับและพื้นที่ที่จะแสดงแสงยานุภาพของระเบิดได้นะครับต้องไประเบิดกับอะไรที่มันมีเยอะๆนะครับนั่นก็คือมดนั่นเองเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปทางเดิมที่มันมี มดเยอะๆนะอยู่ตรงไหนเนี่ย ดูเหมือนผมจะได้ยินเสียงมดแล้วนี่ไงโอ้โห ผมเจอแหล่งมดแล้วครับเฮ้ยดูเหมือนว่ามดมันจะไม่ทำร้ายผมอ่ะทำไมอ่ะผมใส่ชุดมดอ่ะไม่น่าเกี่ยวมั้ง โอเค ตรงนี้แหละคือแหล่งที่เราจะปาระเบิดใส่มดกัน เราถือระเบิดแล้วใช่ไหม แล้วจะขว้างยังไงอ่ะให้มันโดนตามแหล่งเฮ้ยนี่ไงตรงนั้นตรงนั้น ไป ยังไง แล้วหูยเต็มเต็มละมันมาแล้วหูครึ่งหลอดครับครึ่งหลอดหมดครึ่งหลอดโอ้โหแบบหนึ่งโอ้แต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะนะถามว่าแรงไหมถือว่าโอเคเลยแหละแต่ว่ามันไม่ได้แรงแบบเวอร์โอ้มันจิ้มตูดผมแล้วครึ่งหลอดนะครับประมาณครึ่งหลอดนะมดประมาณครึ่งหลอดแต่ว่าไม่ได้ตายเลยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นมดงานผมว่าน่าจะตายนะโอเคถือว่าเราได้ทดลองแสงยานุภาพของระเบิดแล้วครับผมก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกันตอนแรกคิดว่ามันจะแรงกว่านี้นะแต่ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ช่วยทำ damage ได้อย่างดีเลยครับเจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกันบ๊ายบายครับผม